ลงท้อง เข้าสโลม ลงท้อง ทั้งขี้ทั้งฮาก แต่คืนนี้ มาใส่สโลมตอนเช้านี่ เป็นแต่หัวแรงพุ่นละพี่น้องเอ้ย ทั้งขี้ทั้งฮาก แล้วก็ใส่บั้งหนึ่ง เกิดท้องร่วง แต่คืนนี้พี่น้องเอ้ย แต่หัวแรงพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปห้องหมดห้องหมอพี่น้องเอ้ย ยากนำเงินนำคำ ยากนำรถนำรางกับนั้น ฝนก็ตกแน่วันนี้หารถ ทางข้างบ้านก็ยากพี่น้องเอ้ยรถ รถตัวเองบัดรถห้างรถใช้ห้าง ก็เลยไปบ่รอด ก็เลยว่าเผากันอยู่จนเช้าแจ้งเขาแจ้งจะได้เข้าสโลมพี่น้องเอ้ย เกิดท้องร่วง ก็ยากเงินนำคำแน่พี่น้องเอ้ย ในความบ่มีเนาะพี่น้อง ความยากจนแด้พี่น้องเอ้ย ตอบคอมเมนต์บ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหนังสือบ่เรียนหนังสือพี่น้อง ก็เลยตอบคอมเมนต์พี่น้องบ่เป็น ใกล้สิเบิดแหละพี่น้องเอ้ย หาเขาบังหนึ่ง ก็แพงแต่พี่น้องเอ้ยสโลมนี่ก็ได้ แพทย์เคลื่อนที่เขาเจ้า มาใส่ให้ เป็นแพทย์บ้านอื่น ก็หลายแสนเติบพี่น้อง